御霊と一片の祈り八百万救いたまえとその避けた命こう声さえも海に響く鼓膜なく今も伊豆高架の海で絶えずこだまし続けるのだろう。
สำหรับคนที่ต้องการไปญี่ปุ่นตอนนี้ วันนี้เรามาแชร์คลิป มุมไม่ลับ คนไม่เยอะ จะมีที่ไหนบ้าง แล้วก็เดินทางยังไง พร้อมแนะนำทริคในการถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆด้วย ถ้าสนใจยังไงก็เตรียมจดพิกัด ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยฮะ สำหรับทริคคร่าวๆที่เราวางไว้มี 3 อย่าง ถ้าเราอยากได้รูปฟูจิเยอะๆ เราก็พักโรงแรมที่มองเห็นวิวฟูจิเลย นอกจากนั้นเราก็เช็คสภาพภูมิอากาศให้มัน ฟ้าโปร่งทุกวันเลย ถ้าไม่ได้จริงๆ มีเมฆสักนิดนึงก็สวยไปอีกแบบนะ แล้วก็ทริคสุดท้าย เราออกเดินทางตอน 5 ทุ่ม มาถึงญี่ปุ่นตอนประมาณ 8 โมงเช้า แล้วก็เดินทางไปที่คาวากุจิโกะได้เลย ถ้าใช้ทริคนี้เราจะมีเวลาถ่ายรูปเพิ่มขึ้นได้อีกประมาณครึ่งวัน จริงๆแล้วแถวสถานีคาวากุจิโกะก็มีมุมถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะ แต่เราคิดว่าคนเยอะไปหน่อย เราก็เลยพยายามเดินออกมาอีกนิดนึง แล้วก็มาเจอกับ Lawson อีกสาขาที่อยู่ใกล้ๆกัน ส่วนตัวเราว่ามุมเนี้ย Lawson เนี้ยก็สวยนะ ตรงที่ทางที่จะไปขึ้นสะพานข้ามไปMusic Forest ถ้าเราไม่ผิดอ่ะ ใช้เลนส์85 ยืนตรงแถวๆเนี้ยภูเขาน่าจะแจ่มเลย คนที่อยู่บ้านตรงเนี้ย คือตื่นเช้ามาก็เห็นฟูจิทุกวันเลยอ่ะ โคตรสวยอ่ะ แล้วฟูจิแบบลูกอย่างเบ้งอ่ะ คือเอาจริงๆของจริงมันใหญ่กว่าใน กล้องเยอะมากนะ บึ้ม แล้วก็คือเราชอบฟูจิที่เป็นแบบมีหิมะอยู่ด้านบนเว้ย หิมะแบบโปะวิปครีมอยู่สวยมากเลยนะ เราเดินออกจาก Lawson เมื่อสักครู่นี้ประมาณ 25 นาทีได้มั้ง ก็มาเจอกับสวนยากิสกิปาร์ค ซึ่งสวนนี้มีทุ่งหญ้าสีเหลืองทอง ก็สวยดีนะ จริงๆแล้วถ้าเราใช้เวลากับสวนนี้ได้นานหน่อยอะเราคิดว่าเราจะหามุมถ่ายรูปที่ได้ดีกว่านี้มากอะแต่ว่าเรามาตอนที่เรามาเนี่ยมัน มืดเร็วแล้วก็ทำให้อุณหภูมิลดต่ำเร็วมาก เราเลยรู้สึกว่า ต้องรีบเห็นละ แต่ก็ยังพอถ่ายมาได้บ้างนะ และนี่คือรูปที่เราถ่ายได้ ตอนขาไป เรารู้สึกว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีแสงแดดสวยๆอยู่ แต่พอตอนขากลับ เรารู้สึกว่า ทางค่อนข้างน่ากลัวเลย แล้วก็โดยเฉพาะการมาคนเดียวแบบนี้ด้วย บ้านเรือนเงียบ แล้วก็มีเสียงจากข้างทางตลอดเวลา เช่นพวกเสียงเหล็ก เสียงลม เสียงสังกะสีอะไรทำนองนั้นนะเราเห็นบ้านเขาเปิดไฟนะ แต่พูดก็พูดเถอะ ไม่กล้ามองเข้าไปเลยว่ะ รีบจำอ้าวกลับโรงแรมไปแช่น้ำนอนดีกว่า ตอนแรกเราคิดว่าวันนี้เราจะเดินไปขึ้นป่าที่ตรงคาชิกาชิโรเวย์เนาะ แต่ว่าระหว่างทางอ่ะ เราเจอกับตู้น้ำที่มีวิวสวยมากเลยอ่ะ ก็คือตรงตึกนี้ นี่มันจะมองเห็นฟูจิอันนี้ด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูนะ ซึ่งเดินทางไม่ไกลจาก Lawson เมื่อวานเลย และนี่คือมุมกดน้ำที่เราบอกเมื่อกี้ พอเราเดินผ่านอ่ะ เราเห็นต้นฉากหน้าที่เป็นบอนไซเนาะ แล้วก็มีตู้กดน้ำรวมไปถึงฉากหลังที่เป็นฟูจิด้วย เราอดใจไม่ได้ที่จะหยิบกล้องออกมาตั้งถ่ายไว้ เราถ่ายทั้งตอนกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นด้วย แต่เราชอบตอนเย็นมากกว่า เราเดินทางมาอีก 500 เมตรจากตู้กดน้ำเมื่อสักครู่นี้ เราก็เดินทางมาถึงจุดนี้ จุดที่ขึ้นกระเช้าเพื่อขึ้นไปดูฟูจิ ที่เขาเรียกว่าคาชิกาชิโรปเวย์เนาะ วันที่เรามาถึงคนค่อนข้างเยอะเลย เรารอคิวอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ พอเราขึ้นมาเราก็เจอกับผู้คนมหาศาล ซึ่งแน่นอนละมันเป็นจุดชมวิวของเขา แต่ที่ที่เราจะมา ไม่ใช่ตรงนี้ ที่เราอยากไปเนี่ยก็คือ เดินต่อไปอีกหน่อย ชื่อ ศาลเจ้าเทนโจซานโคมิตาเกะ พอเราเดินทางมาถึงเนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้ทรงสูงเลย ให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในป่า แต่ว่าเป็นป่าที่สามารถมองเห็นฟูจิได้รอบทิศทางเลย หลังจากที่เราสำรวจโดยรอบแล้วอะ เราว่ามันมีที่ให้ถ่ายเยอะมากเลย รวมไปถึงว่าเราใช้ เวลา กับมันได้เป็นวันเลยอะ
What is your name?
เราขึ้นไปตอนประมาณเที่ยงอะ
Arun. Arun. Arno. Okay.
เรากลับลงมาอีกทีอะก็เกือบ4
My name is Tom. Yes.
โมงเย็นแล้วอะ แต่เอาจริงๆนะ
Uh-huh.
มันยังมีที่ให้ถ่ายอีกตั้งเยอะอะ เรารู้สึกว่ามันเย็นสบาย เงียบสงบ แล้วก็สวยงามด้วยนะ และนี่คือรูปที่เราถ่ายได้ วันนี้เรารู้สึกอยากออกมาถ่ายในแถวริมน้ำบ้างนะ แต่เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะ เราอยากได้ที่เงียบๆ ไม่ค่อยมีคน แล้วเราก็มาเจอกับที่ Walking Trail ตรงแถวๆนี้นะ ก็เป็นที่ริมน้ำที่ค่อนข้างเงียบสงบเลยอะแล้วก็มีโขดหินให้เราถ่ายรูปด้วยนะ นอกจากนั้นก็จะมีคนตกปลา มีเป็ดเล่นน้ำ ถ่ายรูปออกมาแล้วมันก็ได้ อารมณ์ดีเหมือนกัน มีเรื่องจริงจัง วันนี้ เขาบอกว่ามีประมาณว่าเทศกาลดอกไม้ไฟประมาณนั้นอะขาตั้งกล้องเพียบ โอ้โห รวมล้านอะ <laughs> อันละ 20,000 30,000 20,000 30,000 นี่ โอ้โห แล้วก็วิวน่าจะประมาณนี้ ปั๊บ โอ้โห ขาตั้งกล้องคนอื่นอย่างโหด นี่ขาตั้งกล้องเรา อ่ะเงว เราเอาขาตั้งกล้องวางไว้ตอนประมาณเที่ยงเนาะ แล้วเราก็กลับมาตอนประมาณ 6 โมงเย็น แล้วพอยิ่งใกล้ถึงเวลาอากาศก็ยิ่งหนาว คนก็ยิ่งเยอะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามายังไงก็มีที่แน่นอน และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของจุดถ่ายรูปแถวคาวากุจิโกะที่เราไปเจอมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มุมที่สามารถมองเห็นฟูจิได้ด้วยนะ ส่วนใน EP ต่อไปจะมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ก็ลองมาติดตามกันได้เลยนะ อ้อ บอกไปนิดนึง ใน EP ต่อไปอ่ะ เรามีนางแบบ มาช่วยเราถ่ายรูปด้วย
See you tomorrow.
จะเป็นที่ไหนเจอกันได้ยังไง ก็ติดตามได้เลยนะ
Yeah, I'm yours. Anywhere you want.
Photo Snap มุมไม่ลับ คนไม่เยอะ
Now we're singing.